กองทุนไทยที่ไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างประเทศนะคะ หลักๆ แล้วถูกแบ่งออกเป็น สอง อย่าง หนึ่ง คือ Master Fund ผู้จัดการกองทุนไทยลงทุนเอง ในขณะที่ Feeder Fund คือกองทุนไทยไปลงทุนต่อในกองทุนต่างประเทศอีกทีหนึ่ง จริง ๆ แล้วกองทุนไทยที่ลงทุนในต่างประเทศอ่ะส่วนใหญ่แล้วนะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น Feeder Fund กองทุนแบบกองทุนสหรัฐนะกองทุนยากองทุนเซมิคอนดักเตอร์ใหญ่แล้วเป็น Feeder Fund ทั้งหมดเนาะถัดมานะคะ ลักษณะหรือว่านโยบายการลงทุนของกองทุนนะคะ มันก็จะแบ่งเป็นใหญ่ ๆ อีก สอง อย่าง คือแบบ passive กับแบบ active passive เอาไว้ง่ายมีสูตรการลงทุนให้มันอ้างอิงกับดัชนีนะ เช่นเซ็ตร้อยกองทุน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือว่า NASDAQ ร้อยแบบเนี้ยพวกนี้เราจะเรียกมันว่า passive fund ทั้งก็คืออ้างอิงกับดัชนีใดดัชนีหนึ่ง ในขณะที่กองทุนแบบ active นะคะ คือกองทุนที่ผู้กองนะคะเลือกหุ้นเอง อย่าง เอส ซี บี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แบบเนี้ยนะคะ อันนี้เป็น feeder fund คุณ เอส ซี บี เขาไม่ได้ทำอะไรหรอกเขาไปซื้อ ไอ วี วี เขาไปซื้อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ให้กับคุณเนาะ แล้วก็เป็น feeder fund แบบ passive feeder fund แบบเนี้ยนะคะ คุณก็จะเสียค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการเนี่ยสองเด้ง เด้งแรกคุณคุณจะถูกเก็บโดย เอส ซี บี เนาะ แล้วก็เด้งที่สองเนี่ยคุณก็จะไปเสียที่กองทุนต้นทางด้วย ต้องต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าค่าธรรมเนียมต้นทางมันเป็น passive แบบเนี้ยนะคะ มันก็จะไม่แพง อย่าง ไอ วี วี แบบเนี้ยนะคะ ค่าธรรมเนียมต้นทางแค่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยต่ำมากๆ กลยุทธ์แรกของนักลงทุนมือใหม่คือการ ดี ซี เอ เนาะ แต่ถ้าใครที่เรียนคอร์สครูส่วนใหญ่เนี่ยครูบอกว่า ดี ซี เอ อ่ะผลตอบแทนมันไม่เซ็กซี่ กองทุนแบบ passive เนี่ยนะคะ คุณจับจังหวะการลงทุนในกองทุน passive ได้ มันก็อาจจะเหมาะมีอะไรให้เราเล่นมากกว่าเนาะ ในขณะที่กองทุนแบบ active แบบถ้าเจ๋งเราไม่ต้องจับพวงมาลัยเอง แต่ก็ไปเลือกเอาว่ากลยุทธ์การลงทุนของเราเนี่ยมันเหมาะกับอะไรเนาะ ในคอร์สใครอยากเรียนไปเรียนนะครูจะสอน